ซุปตาสาวทาทา ยังประกาศชัดว่าตอนนี้เป็นติ่งนักแสดงเกาหลีคิมอูบินแบบเต็มตัวค่ะ เพราะแม้จะไม่ได้ไปร่วมงานแฟนมีตติ้งแต่ในวันที่หนุ่มอูบินกลับเกาหลีใต้ สาวทาทาก็ได้เดินทางมายังสนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อไปส่งดาราคนโปรดถึงหน้าประตูขึ้นเครื่อง โดยซุปตาสาวชาวไทยเผยว่าชอบอัธยาศัยของหนุ่มกิมจิคนนี้มากๆค่ะ ถึงขั้นตั้งรูปหน้าจอโทรศัพท์เป็นรูปของหนุ่มอูบิน และถ้าเป็นไปได้ก็อยากร่วมงานด้วยกันสักครั้งค่ะ
โอ๊ยถ้าร่วมงานก็ดีสิคงต้องไปเล่นแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย แฟนคลับคิมอูบินน่ารักมากจำได้เลยว่าตอนที่ยืนอยู่ตรง gate อะค่ะคือแบบเราก็ยืนยืนนิ่งๆเพราะเราแบบว่าเราคือเราอยากก็เราก็อยากถ่ายรูปจากเครื่องเราอะแต่แบบทุกคนเขาก็แบบบอกเนี่ยทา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 อะไรเงี้ยเขาก็เลยหันมาแล้วมาทักเราแล้วก็ยื่นมือมาให้จับมาให้ shake hand แล้วบอก bye bye บอกเราบอก safe flight อย่างเงี้ยบอก bye bye thank you see you again คือพอทาได้ไปเจอหรือได้ไปแบบพูดคุยหรือได้แบบแค่เนี้ยคือทาก็ happy แล้วมันก็เป็นแบบเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจเนาะทาพาบอกเลยว่าทาแบบพาฟินแล้วตรงจุดจุดของทาที่แบบได้ไปเจอตรง gate แล้วก็ได้มีเวลาแค่นั้นขอขอบคุณแฟนคลับของคิมอูบินด้วยที่แบบ ที่ที่แบบเปิดโอกาสให้ทาเป็นหนึ่งในติ่ง
งานนี้นะคะสาวทาทายังเปิดใจถึงคอนเสิร์ต Turn Back Time with ทาทาที่ผ่านมา ถึงการเลือกหนุ่มฮั่นอิสริยะมาเป็นแขกรับเชิญ ทั้งที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางสายดนตรีของทาทา แทนที่จะเป็นมอสปฏิภาณว่าเพราะอยากจะสนับสนุนศิลปินที่มีความสามารถค่ะ
ว่าคอนเสิร์ตที่เพิ่งเล่นมาไม่ว่าจะหก สอง สิบสามก็เพิ่งเจอพี่มอสกันไปฉะนั้นอยากให้คนดูคิดคิดในทางกลับกันว่าแล้วถ้ามามาจริงๆอ่ะมาจริงๆแล้วคนดูจะแบบทำไมแบบ A-Time Showbiz หรือทาไม่คิดถึงใครที่ใหม่กว่านี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมน้องฮั่นเนี่ยเขาแบบว่าเขาเป็นแดนเซอร์มาก่อนแล้วก็เห็นเขาตั้งแต่ตอนนั้นอันนี้ก็บอกพูดไปบนเวทีแล้วอะไรเงี้ยถามว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวยังไงกับทาทาคือวันนี้ทารู้สึกว่าน้องคนนี้แบบควรจะได้รับเกียรตินี้ได้ได้ขึ้นไปบนเวทีแล้วมามาร่วมกับเราเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีอนาคตที่ดีแน่ๆ
ทาทายังบอกอีกนะคะว่าพอใจกับการตอบรับในคอนเสิร์ตของตัวเองมากๆ สมกับที่ตั้งใจทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเลยละค่ะ